หมอญี่ปุ่นลดน้ำหนักอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ เรื่องราวของการลดน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม และฟื้นฟูสุขภาพจากไขมันพอกตับที่มีเคล็ดลับอยู่ในอาหารง่ายๆที่เราเคยเห็นเป็นประจำแต่ไม่คิดว่ามันจะมีประสิทธิภาพมากขนาดนี้ ไข่ไก่ที่เราเคยเห็นเป็นอาหารคู่ใจของคนรักสุขภาพและสายออกกำลังกายมักจะถูกติดตามด้วยคำว่าโปรตีนคุณภาพสูง แต่ใครจะรู้ว่ามันยังเป็นกุญแจสำคัญในการลดน้ำหนักและฟื้นฟูสุขภาพได้อย่างน่าทึ่ง เรื่องราวของแพทย์คาวานิชิเทรุอากิที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านตับในญี่ปุ่นกำลังเป็นที่สนใจในโลกออนไลน์ เพราะเขาสามารถลดน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม และหายจากภาวะไขมันพอกตับโดยไม่ต้องอดอาหารเพียงแค่เปลี่ยนมากินไข่ไก่แทนข้าว แต่ที่น่าสนใจคือวิธีนี้ไม่ใช่วิธีที่คุณคิดว่าจะต้องทรมานตัวเองหรือกินอาหารซ้ำซาก มันเป็นวิธีที่อร่อย และให้พลังงานต่ำทำให้รู้สึกอิ่มนานและไม่หิวระหว่างวัน แพทย์คาวานิชิเคยมีน้ำหนักถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลกรัมแต่หลังจากปรับวิธีการกินใหม่ โดยเลิกบริโภคคาร์โบไฮเดรตทุกชนิดเช่นข้าวเส้นและขนมปังแล้วแทนที่ด้วยไข่ไก่สุขภาพของเขาก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ภายใน สอง ปีหลังจากเริ่มวิธีนี้น้ำหนักของเขาลดลงเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลกรัม ภาวะไขมันพอกตับหายไปค่าการทำงานของตับกลับสู่ปกติการเต้นของหัวใจสม่ำเสมอ และอาการของโรคเกาต์ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาวาดาออกมาเสนอความเห็นว่าไข่คือแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงที่ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญส่งเสริมการลดไขมันและเพิ่มมวลกล้ามเนื้ออีกทั้งโปรตีนในไข่ยังย่อยช้าทำให้รู้สึกอิ่มนานและช่วยลดความอยากอาหาร แต่นักโภชนาการจากไต้หวันก็เตือนว่าคาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกายหากลดมากเกินไปอาจเกิดผลข้างเคียง ดังนั้นผู้ที่อยากลดน้ำหนักด้วยวิธีไข่ลดน้ำหนักควรรับประทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนในปริมาณพอเหมาะเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน แพทย์คาวานิชิแนะนำเมนูไข่ที่อร่อยและให้พลังงานต่ำได้แก่ไข่นึ่งผักรวมที่ให้ได้ทั้งโปรตีนและใยอาหารในจานเดียวและไข่ดาวกับอะโวคาโดและสลัดที่ช่วยให้อิ่มนานและได้ไขมันดีต่อสุขภาพ แต่นี่คือที่เข้าใจผิดที่สุด การลดน้ำหนักไม่ใช่เพียงการลดการรับประทานอาหารเท่านั้นแต่ก็ต้องเลือกอาหารที่ถูกต้องการเลือกไข่ไก่เป็นอาหารที่ช่วยลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพหากรับประทานอย่างสมดุลและไม่ละเลยสารอาหารหลักอื่นๆ และนี่คือประเด็นเพิ่มเติมที่คุณควรรู้การลดน้ำหนักไม่ใช่วิธีที่เดียวกันให้ทุกคนแต่ก็มีวิธีที่สามารถลดน้ำหนักได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพการเลือกอาหารที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้การออกกำลังกายและไข่ไก่เป็นอาหารที่ช่วยลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพหากรับประทานอย่างสมดุล คุณคิดยังไงบ้างกับวิธีลดน้ำหนักของแพทย์คาวานิชิคิดว่ามันสำคัญหรือไม่มีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่มาถามกันในกลางคนรู้จักกันได้เลย